ลูกหลานเนี่ยเขาก็จะอยู่ในโลกของอินเทอร์เน็ตเอ่ยหรืออะไรเอ่ยแม้แต่พ่อแม่เราทุกวันนี้นะครับก็อยู่ในโลกของอินเทอร์เน็ตซึ่งมันทำให้เราค่อนข้างห่างกันในเรื่องของการปฏิสัมพันธ์กันดังนั้นถ้าผมได้มีโอกาสได้ช่วยอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยก็อยากจะหากิจกรรมสักกิจกรรมที่พวกเขามีส่วนร่วมด้วยกัน
ข่าวดีแชร์ได้
สวัสดีครับผมจักรี จ่ายกระโทกนะครับเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทฟาร์มคิดดิจิเมชั่นนะครับเป็นบริษัทที่รับผลิตงานเกี่ยวกับการ์ตูนแอนิเมชันงานการตลาดสร้างสรรค์นะครับเราก็ได้ทำโปรเจกต์ที่ชื่อว่าโกกาการ์ตูนนะครับเป็นช่องการ์ตูนที่มีผู้ติดตามอยู่ประมาณเกือบ แปดแสน คนแล้วครับทั้ง Facebook และ YouTube ด้วยคอนเซปต์ของโกกาการ์ตูนนะครับถ้าดูผิวเผินเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นคำที่หยาบคายหรือแบบเกรียนๆหน่อยมีเรื่องราวของความเป็นยายความเป็นเด็กลึกๆที่เราอยากจะสื่อสารก็คือความสัมพันธ์ของยุคสมัยนะครับซึ่งแน่นอนในยุคหนึ่งที่ความเจริญเนี่ยมันกระจุกอยู่ในเมืองมันทำให้หนุ่มสาวแรงงานนะครับต้องเข้ามาทำงานในเมืองแล้วก็ลูกหลานเนี่ยก็ถูกฝากเอาไว้กับพ่อแม่ก็เกิดเป็นเรื่องราวของยายกับหลานที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยกันแค่สองคนโดยที่ไม่มีพ่อแม่อยู่ความสัมพันธ์ตรงนี้มันจะสะท้อนว่าเราเนี่ยเป็นประเทศที่มีความสัมพันธ์ในสมัยก่อนเนี่ยค่อนข้างแน่นแฟ้นนะครับครอบครัวแต่ด้วยความแบบเศรษฐกิจหรืออะไรก็แล้วแต่มันทำให้เราเริ่มแยกออกจากกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องการสะท้อนให้เห็นตรงนี้นะในเรื่องของโกกาการ์ตูน เนื่องจากเราทำงานการ์ตูนกันมาทำพวกงานสื่อความคิดสร้างสรรค์อะไรเงี้ยเราจึงอยากจะใช้ความคิดสร้างสรรค์นี่แหละสร้างปรากฏการณ์บางอย่างเพื่อสังคมเราเลยมองเรื่องของวัฒนธรรม วัฒนธรรมไทยแต่เราก็ไม่อยากทำวัฒนธรรมไทยในแบบแบบเดิมๆเราอยากให้เด็กๆเนี่ยรู้สึกว่าการเล่นการละเล่นพื้นบ้านเนี่ยมันสนุกเหมือนเล่นเกมดังนั้นเลยประยุกต์การละเล่นพื้นบ้านในยุค แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ยทำเป็นการแข่งขันที่มันมีความเป็นสากล ผมตั้งชื่อว่า Hero Battle การต่อสู้กันของฮีโร่ ดังนั้นผมจะไปเลือกเอากลุ่มคนที่ทำเพื่อสังคมก่อนเหมือนเวทีนี้เป็นเวทีเพื่อให้เด็กที่มีจิตอาสาได้เข้ามาแข่งขันกันเนื่องจากเป็นปีของการทดลองดังนั้นเราก็เลยคัดโรงเรียนประถมที่อยู่ภายใต้โครงการเพื่อสังคม เราคัดมาหกโครงการจากหลายๆโครงการนะครับมีสุพรรณปราจีนฉะเชิงเทรามีอะไรเงี้ยครับเขาก็คัดเลือกนักลงนักเรียนอะไรเงี้ยแล้วก็มาแข่งขันกันโดยงานนี้จะชื่อว่า Hero Battle Thailand การแข่งขันตุ๊กตุนทอยเส้นระดับประถมศึกษา Hero Battle ในปีที่แล้วนะครับปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยคือเราได้รับความร่วมมือจากพันธมิตรหลากหลายมากเลยนะครับผมมี อินฟลูเอนเซอร์ที่เข้ามามีส่วนร่วมเป็นหัวหน้าทีมให้กับน้องๆ ไม่ว่าจะเป็นพี่บี้เดอะสกานะครับ เจมอสสายฮาหนึ่งวัชริกา น้องซีทีมาอะไรเงี้ยครับ คืออินฟลูเอนเซอร์แต่ละท่านเนี่ยเต็มที่มากนะครับ งานในครั้งนี้แต่ละคนเนี่ยมาจากต่างจังหวัดก็จริงเนี่ยแต่พากันมาเป็นคันรถเลยนะครับ แล้วก็มีป้าอายุแบบ เจ็ดสิบแปดสิบ ครับ แต่งชุดเหมือนเชียร์ลีดเดอร์ครับ มาเชียร์กันข้างสนาม เกมกีฬาที่น้องๆเล่นกันอยู่เนี่ยเป็นเกมกีฬาที่ประยุกต์มาจากการเล่นพื้นบ้านที่ปู่ย่าตายายพ่อแม่เรารู้จักดี เราก็เลยได้รับผลตอบรับที่ดีจากชุมชนจากผู้ปกครอง Hero Battle ตุ๊กตุ่นทอยเส้น ผ่านการหาข้อมูลมาร่วมกับสถาบันต่างๆ เพื่อที่จะส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนในระดับประถมศึกษา ได้มีทักษะความฉลาดด้านการเคลื่อนไหว ทักษะความแม่นยำ ความสามัคคี การวางแผนอะไรเงี้ยครับ ซึ่งตรงนี้เองที่เป็นส่วนที่เราอยากจะส่งเสริมเขานอกเหนือจากความคิดสร้างสรรค์ ตุ๊กตุ่นเนี่ยสามารถ modify ได้ เราเลยอยากให้เด็กๆใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการ modify ตุ๊กตุ่นของตัวเอง นอกเหนือจาก skill ด้านร่างกายก็ยังมีเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ที่เราอยากจะเพิ่มให้เขา ก็คือเป็นเป้าหมายแรกของเรา และอีกสำคัญอันนึงเลยก็คือช่วงวัยที่แตกต่างกันชัดเจนเลยครับ รุ่นอายุ แปดสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ มาถึง สี่สิบ สามสิบ จนถึงเด็กประถมที่อายุ แปด ขวบ เก้า ขวบ คือเกิดความเชื่อมโยงระหว่างช่วงวัย บรรยากาศในวันนั้นก็เลยเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างที่จะอบอุ่น แล้วก็มีการ cheer up ซึ่งกันและกัน มีความเชื่อมโยงซึ่งกันและกัน ผมเชื่อว่าถ้าวัฒนธรรมเนี่ยมันเชื่อมโยงช่วงวัยแต่ละช่วงวัยเข้าด้วยกัน มีความสามัคคี มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เวลาเราทำสิ่งใดก็มีโอกาสจะสำเร็จมากกว่า ด้วยสังคมยุคยุคใหม่นะครับ มันทำให้เราห่างกัน แม้จะอยู่บ้านเดียวกัน ลูกหลานเนี่ยอาจจะไม่ได้มานั่งทานข้าวกับพ่อแม่แล้ว แม้จะอยู่บ้านเดียวกัน เขาก็จะอยู่ในโลกของอินเทอร์เน็ตเอ่ยหรืออะไรเอ่ย แม้แต่พ่อแม่เราทุกวันนี้นะครับ ก็อยู่ในโลกของอินเทอร์เน็ต เล่น TikTok เล่นอะไรเหมือนกันนะครับ ดังนั้นถ้าผมได้มีโอกาสได้ช่วยอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ก็อยากจะหากิจกรรมสักกิจกรรมที่พวกเขาอ่ะมีส่วนร่วมด้วยกัน อย่างนั้นพ่อแม่เนี่ยเห็นลูกเล่นโดดยาง เป่ากบนะ ดีดลูกแก้ว ทอยเส้นอะไรเงี้ย เขาก็อาจจะรู้สึกว่าเขาอยากสนับสนุน มันก็จะมีการมีเรื่องเล่ามีอะไรที่จะสามารถพูดคุยกันได้ ระหว่างลูกกับระหว่างพ่อแม่ปู่ย่าตายายอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือสิ่งที่เราคาดหวังผลที่เป็น Impact ในอนาคตครับ ปีนี้เราอยากขยายผลไปทั่วประเทศจาก หก จังหวัดเป็น หก ภูมิภาค เพื่อให้เด็กได้มีโอกาสได้เข้าถึงการแข่งขัน ความคิดสร้างสรรค์การประยุกต์กิจกรรมต่างๆอะไรเงี้ยมากขึ้นกว่าปกติ ดังนั้นปีนี้เราอยากไปทั้งหมด หก ภูมิภาค ก็มีการวางแผนว่าจะเดินหน้าอย่างไรแล้วนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมีกิจกรรมสาธิตที่นอกเหนือจากตุ๊กตุ่นทอยเส้นขึ้นมา ก็อย่างเช่นเรื่องของการดีดลูกแก้ว การเล่นหมากเก็บหรือโดดหนังยางอะไรอย่างเงี้ย แต่รอดูอีกทีนะครับว่ามันจะเป็นกีฬาประเภทไหนที่เราจะเป็นกีฬาสาธิต ใจความลึกๆของเราที่เราอยากจะสื่อสารก็คือเรื่องความสัมพันธ์เหมือนกัน ปัญหา Generation Gap เนี่ยเป็นปัญหาที่ทุกคนต้องเจอครับ ลูกหลานเราเองตอนนี้นะครับรุ่น Gen Z เนี่ยก็จะมี Gen Alpha Gen อะไรขึ้นมาอีกวิถีชีวิตหรืออะไรต่างๆก็จะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ความเข้าใจกันเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกันได้ ดังนั้นการวาง position ของโกกะเพื่อช่วยเหลือสังคมในด้านนี้เราแค่สื่อสารให้แต่ละ gen รู้ว่า gen นี้มีธรรมชาติเป็นแบบนี้ gen นี้มีธรรมชาติเป็นแบบนี้ ในอนาคตเราก็จะสร้างกิจกรรมเพื่อสร้างความเข้าใจกันต่อไปได้ แต่โครงการเพื่อสังคมที่เป็นการละเล่นไทยเนี่ยคือเราจะเอาการละเล่นไทยมาเป็นการกีฬาเนาะความสำคัญความพิเศษของการกีฬาคือการสร้างสปิริตการสร้างความสามัคคีนี่คือจุดเด่นของการกีฬา ดังนั้นเราจึงเอาแต่ละ gen มารวมกันเพื่อให้เกิดความสามัคคีก่อน จากนั้นค่อยพูดคุยเรื่องปัญหาก็ว่ากันไปอย่างเงี้ยครับผมอันนี้คือพันธกิจที่เราอยากจะให้เกิดขึ้นครับ
โอเคค่ะ
ครับผม
ได้